Touch if I had only seen how you smile when you blush, how you curl your lip when you concentrate enough. You got my head spinning. No kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy. Don't know what hit me, but I'll be alright. My head All of you love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose, I'm wedded, cause I give you all. And you give me all of you oh. How many times do I have to tell you Even when you're crying you're beautiful too The world is beating you down i around through every mode You're my downfall you're my worst distraction, my rhythm and blues I can't stop singing, it's ringing in my head for you My head's under water but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind Cause all all of you love your curves and all your edges all your perfect imperfections give your all to me i give my all to you you're my end and my beginning even when i lose i'm winning cause i give you all Of me and you give me all your perfect imperfections. Give your all to me. Give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose I'm winning. Cause I give you all of me. And you give me all I give you all of me. ลูกสาวและก็ลูกชายนะครับซึ่งเราทากฟังคุณนัลดีและคุณแังโรดก็ได้ลูกสาวคุณไหวทักความเปี่ชยช<ม>ัยและมอบให้กับลูกชายลูกสาวของคุณนะครับเ<ม>พื<ม>พ่อเป็นแสงส่องทางชีวิตให้กับลูกสาวลูกชายโดยเชิญร่วมกันจุดเทียนบวงผลรับ ชีวิตนะครับเอาเทียวบอให้กับคุณพอ่อคุณแม่ให้คุณพอ่อคุณแม่บอให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาเชิญน,น้องโตโต้แล้วก็น้องแอนครับจุดที่ลงคนเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตคู่ที่ทั้งสองได้รัปโฉมใจที่จะมาร่วมเรียงเพลงเรือน,นะครับ Продолжение ไปในผลแน่คผูก็ได้ราบาสูโดย ทุกญาติอาจารย์ก็เรียกว่าต้องรีบมานานนี้เขาบอกว่าความรักชนะทุกสิ่งผมว่าแค่นี้ผมเป็นภาคที่ พ่อแม่ของผมน่าจะมีชื่อรถที่มีความสำเร็จได้ในเรื่องหน้นาที่การงานนั้นผมไม่ผิดแล้ว,ว่าชื่อชื่อรถนั้นน่ะและก็ห้าจะต้องมอบเครื่องแต่งตัวเครื่องประดับตามฐานะให้แก่ภรยาสาวกล่าวเองและในความรู้สึกของเขาครับขอบคุณมากครับ แบ่งเบาบาระันะครับเป็นการแบ่งปันกันนะฮะซึ่งผู้นี้กำลังจะึ้นไปตัดเทปอีวานะครับซึ่งได้ไข่ทอดเรื่องราวชุดคู่ของเขาผักเทปยอดีครับขอทุกท่านส่งกำลังใจให้กับชิดคู่ของสองคนที่กำลังจะ โร่วมกันตัดสิบออันนี้ครับ มาเป็นผู้ช่วยให้เก็บตัวโต้ครับน้องแอนกจะบอกอะไรน้องตัวโต้ครับค่ะก็สำหรับสว่างนะคะก็ขอบคุณที่วันนี้กับงานแต่งงานที่น่ารักแล้วก็สวยงามให้แล้วก็ขอบคุณสำหรับการดูแลเอาใจใส่ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่อยู่ด้วยกันมาขอบคุณที่เข้าใจเวทียอมรับในสิ่งที่เป็นได้ ขอบคุณครับผมนี่คือความใจที่พ้อแม่อยากจะบอกอโตนะครับในช่วงท้ายน้องโตโตคงให้วกาสกล่าวขอบคุณแนตุลี่เกียรนะขอบคุณพ่อแม่ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมเป็นสัญของภาพในวันคืนีครับน้องโตโตขอบคุณแตลีเกียรนะครับุก็เื่อี่น้อายมแล้วก็ครอบครัวนะค้วก ขอบคุณครับขอเสกทุพเให้ครับค่ะก็วันนี้นะคะก็ขอบคุณแขกรุ่นพี่ครับทุกท่านนะคะที่สละเวลามาร่วมงานพิธีมงคลสมรสของเราขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของโต้ที่รักและดูแลหนูเมอนลูกสาวคนนี้ขอบคุณพ่อพี่แม่ผู้ให้กเนิดหนูทั้งในวันนี้วันนี้ค่ะขอบคุณครับนี่คือความใจนะฮะที่น้องแอ๋น้องตโต้ก็ได้บอกผ่าน มาตัวนี้นะฮะนี่เลยนี่เก็นการร่วมทำภาพเลยครับสวยๆๆนี่จะเป็นตัวของพ่อนะฮะอยากให้ได้ถึงภาพที่ทุกคนส่งรอยยิ้มและก็ความค่าที่กับมันกู้ในวันนี้นะฮะภาพโลกจากะ็นยีเมีเพื่อนคุณแม่แซลล์ในครอบแม่ที่เขเป็นวันที่มีความสุขด้วยนะครับอันนี้เป็นเพื่อน ฟื้นบอลพื้นเยาวรเล่นนะอยู่ในเวทีนี้นะครับจย่าเป็นใบลู่เลยนะครับสังเกตจากสีกางเกงนะ